คุณสุพจชา เสวตอัยราม ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาด กัซซันกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท เร่งการทำความสะอาด Big Cleaning เพื่อฆ่าเชื้อและป้องกันการแพร่กระจาย เชื้อโควิด สิบเก้า ที่สนามกอล์ฟกัซซันเลกาซี่กอล์ฟคลับ ในวันพุธที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีการฉีดพ่นและเช็ดทำความสะอาด พื้นผิวสัมผัสของวัสดุต่างๆ ที่ผู้เข้ามาใช้บริการอาจสัมผัสได้ เช่น หนึ่ง ล็อกเกอร์ชายและหญิง สอง ห้องน้ำชายและหญิง สาม พื้นที่ทางเดิน สี่ ห้องอาหาร ห้า ห้องกรีนฟรีและโปรช็อป หก ห้องจัดสัมมนา เจ็ด โรงรถกอล์ฟ แปด ห้องแคดดี้ เก้า ห้องอาหารพนักงาน ที่สนามกอล์ฟและรีสอร์ทในเครือกัซซัน ผู้บริหารและพนักงานทุกคนใส่ใจและตระหนักถึงความสะอาดปลอดภัยของผู้มาใช้บริการทุกท่าน เราไม่หยุดที่จะพัฒนาคุณภาพของสินค้าและบริการในทุกๆวัน เราจะสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพสนาม สร้างรอยยิ้มและความสุขในการบริการให้กับผู้ใช้บริการทุกท่าน ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เราจะช่วยกันยับยั้งการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยการใช้ชีวิตแบบ New Normal ด้วยการเว้นระยะห่าง Social Distancing มีจุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิ บริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ใส่หน้ากาก ทั้งนี้พนักงานของสนามกอล์ฟและรีสอร์ทในเครือกัซซัน จะปฏิบัติตนตามนโยบายการป้องกันการแพร่กระจาย เชื้อโรคโควิด สิบเก้า ของบริษัทและทำตามคำแนะนำของสาธารณสุขจังหวัดลำพูน และกฎหมายของภาครัฐอย่างเคร่งครัด เราจะปลอดภัยและก้าวผ่านจุดนี้ไปด้วยกัน ด้วยความรัก เข้าใจ และสามัคคี We are stronger together ด้วยความเคารพ รัก ห่วงใยและปรารถนาดี ผู้บริหารและพนักงาน กัซซันเลกาซี่กอล์ฟคลับ